ปฏิเสธไม่ได้เลย เรื่องความงามเป็นสิ่งคู่กับผู้หญิงที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ ขอแนะนำริน่ามิกซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะเข้ามาตอบโจทย์รูปร่างของผู้หญิง ริน่ามิกซ์ หนึ่งแคปซูลประกอบด้วย เจ็ด สารสกัดคุณภาพเกรดพรีเมียม ได้แก่ ผงถั่วขาว ผงถั่วแดงหลวง ผงถั่วเขียว ผงถั่วดำ อินูลิน คอลลาเจน และโครเมียมอะมิโนแอซิดคีเลต โดยเฉพาะถั่วขาวมีสารฟาซิโอลามีน มีฤทธิ์ยับยั้งกระบวนการย่อยแป้งเป็นน้ำตาล และโครเมียมอะมิโนแอซิดคีเลตช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันเก่าให้กลายเป็นกล้ามเนื้อ ทำให้รูปร่างกระชับไร้ไขมันส่วนเกิน ริน่ามิกซ์มีคุณสมบัติ สี่ บี Block ยับยั้งแป้งและไขมันเข้าสู่ร่างกาย Burn เร่งการเผาผลาญ Build เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้เฟิร์มกระชับ Boost เพิ่มพลังงานให้กระปรี้กระเปร่า ริน่ามิกซ์ใช้เทคโนโลยีการผลิตระบบไฮโดรไลซิส สกัดธัญพืชให้เกิดการแตกตัว โดยสารอาหารอยู่ครบถ้วน ง่ายต่อการดูดซึมไปใช้งาน และได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา จึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัย นี่แหละกุญแจสู่หุ่นสวย ฟิต เฟิร์ม กระชับที่คุณก็มีได้ ริน่ามิกซ์ แค่เดินก็เบิร์นแล้ว สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ